นี่คือครีมที่การันตีด้วยรางวัลคุณภาพจากนิตยสารแพรว เขาคือสุดยอดครีมลดเลือนริ้วรอยที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบเก้า เขาจะดี เขาจะเด็ด เขาจะดวงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับแพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมารีวิวครีมตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้รางวัลการันตีด้วยคุณภาพจากนิตยสารแพรว ในสาขาครีมลดเลือนริ้วรอยที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะคะ คือแบบมันจึ้งมากทุกคน ครีมที่เราพูดถึงนะคะ ก็คือครีมตัวนี้เลยค่ะ Kelly Bright Resolution Cream นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า Kelly Cream ก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดเจาะลึกเลยนะคะ ว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้าง เขาช่วยในเรื่องอะไรนะ และหลังจากที่แพรทดลองใช้แล้วประมาณ เจ็ด วันนะคะ แพรเห็นผลอะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้าง ผิวดีขึ้นไปในทางไหน ชอบไม่ชอบอะไรเนี่ย คลิปนี้แพรจะพูดให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอพูดเลยแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้รู้จักครีมตัวนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคน แต่ด้วยเนื่องจากว่าแม่ของแพร คุณแม่นั่นเองนะคะ นั่งเล่น YouTube เนาะด้วยความที่แบบ คนอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะปัดไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ ก็ไปปัดโดนดาราท่านหนึ่งที่เป็นแบบไอดอลของนางอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือคุณดี้ชนานานั่นเองนะคะกำลังนั่งทาครีมโบกครีมแล้วในคลิปนั้นเนี่ยพี่ดี้ชนานาเนี่ยใช้ครีมตัวนี้ทุกคน คือกำลังนั่งรีวิวกำลังนั่งทา ซึ่งเขาก็เป็นไอดอลของแม่แพรอยู่แล้ว แม่แพรก็เลยแบบสะกิด เนี่ยอยากได้อะคนละครึ่งไหม คือเราขอพูดตรงนี้เลยนะทุกคน ตอนเราเห็นราคาครั้งแรกอะเราตกใจมาก คือมันเป็นราคาที่แบบแอบจุกอยู่ แต่ถ้าซื้อในราคาโปรโมชั่นอะหารกับแม่คนละครึ่งอะ ไม่แรงเลยนะ ได้ในราคาโปรโมชั่นมาแล้วมันถูกมาก และตรงนี้เองเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการได้น้องเขามาลองใช้แล้วก็มาลองรีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน Kelly Cream ตัวนี้นะคะ เขาเป็นครีมเติมคอลลาเจนที่มีโมเลกุลขนาดเล็กพิเศษ ช่วยซึมซาบลงสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ย ในเมื่อเขามีโมเลกุลขนาดเล็กเนี่ย เขาสามารถจะช่วยฟื้นฟูได้ถึงชั้นเซลล์ผิวกันเลยทีเดียว และตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ ยังช่วยเข้าไปปรับปรุงชั้นผิวที่สำคัญนะคะ ในทุกระดับให้เห็นผลอย่างชัดเจน Kelly Bright Resolution Cream ตัวนี้นะคะ เขาจะเข้าไปช่วยปกป้อง ฟื้นฟู ซ่อมแซมนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงพร้อมที่จะเจอกับมลภาวะต่างๆในแต่ละวัน เดี๋ยวเราสรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะคะว่า Kelly Bright Resolution Cream ตัวนี้นะคะ เขาสามารถทำให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยสวยครบจบในกระปุกเดียวได้เลย เรามาพูดถึงส่วนผสมของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนบอกเลยว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานำเข้ามาจากต่างประเทศหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานสากลด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะคะ คือสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำเงิน แล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงเนาะไม่ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพได้ง่ายนะคะ ปกป้องไปถึงชั้น ดี เอ็น เอ แล้วก็เซลล์ผิวกันเลยทีเดียว สารสกัดตัวที่สองนะคะก็คือแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่นะคะ แล้วก็โปรตีนจากข้าวบาเล่ โปรตีนจากถั่วนะคะ แล้วก็ไตรเปปไทด์เนาะ ซึ่งกลไกทั้งสี่ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยส่งเสริมการในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นการ boost คอลลาเจนนะคะ จัดการคอลลาเจนแล้วก็ปกป้องคอลลาเจนนั่นเอง ทำให้คอลลาเจนของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยค่ะ สารสกัดตัวที่สามนะคะ ก็คือสารสกัดจากพลับพลึงทะเลนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้ผิวของเรานะมีความขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มน่าสัมผัสมากขึ้นนะคะ และทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอกันมากขึ้นด้วย สารสกัดตัวที่สี่นะคะก็คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะเน้นมากๆในเรื่องของริ้วรอย สารสกัดตัวที่ห้านะคะก็คือสารสกัดจากเมือกปลาดาวนั่นเองนะคะ ทุกคนสารสกัดตัวนี้เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอิ่มน้ำเด้งฉ่ำฟูตลอดทั้งวันเลย และสารสกัดที่หกนะคะเป็นสารสกัดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าไม่พูดเนี่ยก็คือไม่ได้เลย สารสกัดตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนนั่นเองนะคะ คือมันอร่อยมากเอาไม่ใช่ คือมันเป็นสารสกัดที่รวบรวมไปด้วยคุณสมบัติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน เกลือแร่ วิตามินนะคะ amino acid ต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับผิวของเรานะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเต่งตึงเด้งดึงอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญเลยเนี่ยเขาวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไข่ปลาแซลมอนตัวนี้นะคะ เขาสามารถกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเราเนี่ยได้ถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ สารสกัดทุกตัวนะคะที่แพรพูดมาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวดูแลกระชับมากขึ้นเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะคะแพรมองว่าครีมกระปุกนี้นะคะ ตอบโจทย์เรื่องริ้วรอยมากๆเลยนะเพราะว่าสารสกัดต่างๆในครีมกระปุกนี้นะคะเขาเน้นในเรื่องของการเติมคอลลาเจนการลดเลือนริ้วรอยวิธีการใช้ครีมตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ทุกคนแค่เราใช้ครีมตัวนี้แทนครีมที่เราใช้อยู่เป็นปกตินะคะ ก็ทาเช้าแล้วก็เย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ทาได้เลยนะและที่สำคัญเลยนะคะ ครีมตัวนี้เขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นสูง เราสามารถใช้ครีมกระปุกนี้นะคะ เป็น sleeping mask ได้เลยนะคะ ทุกคนรับรองว่าตื่นมาเนี่ยหน้าก็จะอิ่มฉ่ำเด้งฟูแน่นอนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปเจอกันกับแพรตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนาะจะให้ดูกับเนื้อครีมของเขานะคะ ว่าเขาเป็นแบบไหน เข้มข้นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมเขาก่อนแล้วกันนะว่าครีมเขาจะเป็นประมาณไหนนี่นะคะ คือเนื้อของเขานะหนืดมากแต่ว่าเวลาเราปาดลงบนผิวของเราแล้วจริงๆอ่ะมันเกลี่ยง่ายมากเลยนะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแพรจะ insert คลิปของพี่ดี้ชนานาให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าคลิปไหนที่แพรกับแม่ของแพรเนี่ยโดนพี่ดี้นะคะป้ายยามาตอนที่แม่เอาคลิปมาให้ดูครั้งแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจผลิตภัณฑ์เขาสักเท่าไหร่เลยนะเราสนใจแต่ว่าพี่ดี้อ่ะเขาจะห้าสิบ up แล้วมั้งทำไมเขาถึงแบบ ผิวเขายังเด็กอยู่เลยวะทำไมผิวใสแล้วเขาเป็นคนมีรูขุมขนหรือเปล่าอะไม่เห็นรูขุมขนของเขาเลยทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็เลยเป็นการรีวิวใช้ครีมตามไอดอลวัยห้าสิบอัพของคุณแม่นั่นเองเนี่ยทุกคน
ตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่
ดูผิวหน้า เขาดิ
Kelly Cream จะให้ดูนะคะว่าเนื้อของมันเป็นยังไง
ผิวเขาแบบดีมาก
นี่เนื้อของเขานะคะ มันมีความยืดหยุ่นทาและโกยขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมคะ โกยขึ้นทาแล้วโกยขึ้นให้หมดนะ
เขาไม่มีรูขุมขนเลยหรือเปล่า คือ point ของพี่ดีเนี่ยจะทายังไงก็ได้ แต่ขอให้โกยครีมจากล่างขึ้นข้างบนแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นวิธีการโกงแรงโน้มถ่วงของโลกของเรานั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเนื้อครีมซึมลงไปหมดแล้วนะทุกคนเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยมันมีความแบบ อิ่มฟูดูแบบไม่แห้งเอออีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับครีมตัวนี้นะคะ คือเวลาเราลงผิวหน้าของเราเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายนะ กลิ่นมันหอมสดชื่นด้วยนะทุกคน แล้วก็เวลาเราลงหน้าเนี่ยมันจะมีความแบบเย็นๆสบายๆบนผิวหน้าของเราอ่ะ มันเหมือนเป็นการ refresh หน้าของเราไปในตัวทำให้เรารู้สึกสดชื่นทุกครั้งเวลาเราทาครีมตัวนี้ด้วย ผิวของเราเนี่ยจะดูเด้งตึงฉ่ำในเวลาเดียวกันเลยนะเดี๋ยวเราขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราสรุปปิดคลิปกันอีกรอบนึงนะคะ กลับมาเจอกันในท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอสรุปเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เราลองใช้เจ้าครีมตัวนี้มาแล้วประมาณ เจ็ด วันเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ โดย เจ็ด วันนี้เราใช้แบบไม่งกเลยนะคะ ทุกคน เราจะใช้ตอนเช้า ตอนมืดเราจะทาอีกครั้งหนึ่งเป็น sleeping mask เลย เรารู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาเคลมไว้ก็หลายอย่างเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชุ่มชื่น ร่องลึกร่องตื้น ความกระจ่างใส เอาเราขอพูดหลักๆสามอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยจะเป็นความชุ่มชื่น เห็นได้ชัดจริงๆว่ามันชุ่มชื่นจริงๆทุกคน เพื่อนๆน่าจะเคยเป็นกันบ้างเวลาเรานอนห้องแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีประสบปัญหาที่ตื่นมาแล้วแบบเออหน้าแห้งหน้าเป็นขุย ตื่นมาแล้วเนี่ยหน้ามันจะมีความแบบ เด้งเด้งฟูฟูฉ่ำๆอุ้มน้ำแปลกๆยังไงไม่รู้ว่าทุกคนมันรู้สึกแบบเออเรา happy กับผิวแบบนี้มากๆเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะเป็นเรื่องของร่องลึกร่องตื้นต่างๆนะ เราต้องขอบอกกันตามตรงตรงนี้เลยนะคะว่า ในเรื่องของร่องลึกร่องตื้นเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นผลชัดเจนเท่าที่ควรเพราะมันอาจจะแค่เจ็ดวันนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นผลเลยนะคะทุกคนสังเกตได้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมองไงดีอ่ะมุมเข้าไปละกันปกติแล้วเวลาเรายิ้มอ่ะเราจะมีรอยตรงนี้ นี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยรอยตรงเนี้ยมันจะชัดเจนกว่านี้แต่ตอนเนี้ยมันดูแบบจางลงแพรถึงบอกตรงนี้ว่าแพรยังไม่ได้เห็นผลว่าเอ้ยมันหายไปเลยว่ะแต่มันดีขึ้นมันดีขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นก็คือระยะเวลาแค่เจ็ดวันน่ะจะให้มันหายไปเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ในเรื่องของผิวกระจ่างใสเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆเออจะพูดว่าแต่งหน้าติดง่ายขึ้นด้วยนะปกติแล้วแพรแต่งหน้าแพรจะชอบเป็นขุยตรงบริเวณผิวที่มันแห้งๆแต่พอแบบได้ลองใช้ครีมต่างๆนานาแล้วมันส่งผลดีกับตัวเองเราจะรู้เลยว่าผิวของเราเนี่ยมันแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น มากๆเลยนะ โอเคนะคะ และนี่ก็คือคลิปรีวิวเจ้า Kelly Bright Resolution Cream ตัวนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองหาซื้อหาตามมาตามดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ตรงข้อความได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบเนาะงั้นวันนี้พาต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย